สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพล ธรรมโชติ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมไม่มาก ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยจะมีปัญหาข้อสะโพกพังเนี่ยได้จาก 3 สาเหตุก็คือ 1. โรคหัวกระดูกสะโพกตายจากการขาดเลือด 2 ก็คือโรคข้อสะโพกพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ และอันที่ 3 ก็คือกระดูกข้อสะโพกหักจากกระดูกพรุนทั้ง 3 สาเหตุนี้จะทำให้ผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อสะโพก ในอดีตเนี่ยใช้การเปิดแผลเข้าสู่ข้อสะโพกทางด้านหลัง ทางด้านข้าง จะต้องมีหมอนอยู่ระหว่างขาเวลานอน ป้องกันการหลุดของข้อสะโพก แต่ในปัจจุบันเข้าทางด้านหน้า ไม่มีการตัดกล้ามเนื้อทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ไวทำให้ขนาดแผลค่อนข้างเล็กกว่าการที่แผลอยู่ด้านหลัง มีโอกาสในการเกิดข้อสะโพกหลุดต่ำ ข้อดีหนึ่งอย่างก็คือทำให้ขณะที่ผ่าตัดนั้นผู้ป่วยจะนอนหงาย และเราใช้เครื่องฟลูโรสโคปในการถ่ายภาพรังสีของข้อสะโพกทั้งสองข้างทำให้เราได้เห็นว่าข้อสะโพกที่ใส่เข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีขนาดที่เหมาะสมทำให้แพทย์ผู้ผ่าตัดเนี่ยสามารถปรับขนาดและก็ปรับตำแหน่งของข้อสะโพกได้ มีความแม่นยำมากกว่าการผ่าตัดโดยใช้วิธีนอนตะแคง ซึ่งไม่สามารถใช้ฟลูโรสโคปไปเช็คตำแหน่งได้ ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีของการใช้แขนกลมาช่วยกำหนดตำแหน่ง เพราะแขนกลจะใช้ภาพ CT scan มาวิเคราะห์จับกับข้อสะโพกจริงๆของคนไข้ วางตำแหน่งของข้อสะโพกให้ได้แม่นยำยิ่งขึ้นมากกว่าการใช้ฟลูโรสโคปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีการใช้แขนกลช่วยผ่าตัดข้อสะโพกและการใช้ผ่าตัดข้อสะโพกเข้าด้านหน้าทำให้ผู้ป่วยสามารถเดินได้ในวันรุ่งขึ้นโดยไม่เจ็บปวดอยู่โรงพยาบาลในระยะเวลาที่สั้นลง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีข้อจำกัดในกิจกรรมต่างๆ ผู้ป่วยก็จะรู้สึกสบายขึ้น ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคข้อสะโพกเสื่อมนะครับ ขอบคุณมากครับ